สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2568 นะครับ มื้อนี้พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางคือเก่าพี่น้องนะครับ ออกเดินทางทุกวันนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม จะเปิดตัวพ่อทรายเลยพี่น้องเด้อนะครับ พ่อทรายนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าได้ 64 นะครับ ก็ได้มาหลายงวดอยู่พี่น้องนะครับ ได้ยินเพิ่นว่าหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้จะพามาเปิดตัวนะครับผม งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ เบิ่งไว้ก่อน ฟังไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งไว้ก่อน ฟังไว้ก่อน แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบนำเพิ่น เฮาก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวงวดแรก ทีมงานวัยรุ่นนี่แหละพี่น้อง ทีมงานขึ้นฮ้านบ่ลงจักเทื่อเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้ไปทางใดหมด เดี๋ยวพามาถามท่านผู้ชม มื้อนี้คือบ่เห็นนะครับ อยู่แต่พ่อทรายพอดีเลยพี่น้อง ว่าจะพามาหาพ่อทรายนี่แหละ ได้ยินเพิ่นว่าได้มาหลายงวดแล้ว สวัสดีครับพ่อทรายครับ
เออ สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดี
เอาไปทางไหนทีมงาน ทีมงานบ่ลงจากฮ้านนี่
<laughs>
นะ
ทีมงานเพิ่นเฮ็ดงานแล้ว เพิ่นเลยพากันพักผ่อนมื้อนี้
แล้วแล้ว
เออ แล้วบ่ทันเก็บขยะ
จักสานเฮาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ
เพิ่นจักสาน
บ่ทันเก็บขยะ
จักสานใส่กองบุญ
เออ
ใส่ไอ้กองหยังก็พ่อ
กองกฐิน
กองกฐินพี่น้อง ใส่กองกฐิน ทีมงานบ่าวรุ่นแรก บ่าวเบิ่นบ่าวสำน้อยเด้
<laughs>
บ่าวเหลือหน่อยบ่พ่อ
บ่าวเหลือหน่อย
<laughs> มาหาพ่อเพิ่นกับพ่อเพิ่นดูอยู่พี่น้องมานี่ เออ พ่อเพิ่นก็บอกดูอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ละ งวดที่แล้วได้ตัวใดก็พ่อ
งวดแล้วแล้วหันเพิ่นให้ 64
64 ติ
สวัสดีค่ะพ่อ
เออ
คือว่างวดก่อนก็ได้มาคือกันบ่แม่นบ่
งวดก่อนนั่น 50 52
50 52 งวด 50 52 น่ะ
เออ 56 ผู้นี้ละ ได้หมดละ
โอ้
ป๊าด ได้มาหลายงวดแล้วตัวนี้
หลายงวดทำบ่ได้ซื้อจักเทื่อดอก ซื้อบ่เป็น
<laughs> นี่แหละพี่น้อง จังว่าได้ยินนับมานี่เพิ่นก็เว้ากันหลาย คุณพ่อวัด เอ้า
เลขก็ได้มาแต่ทางอื่นพุ้นล่ะ แต่ว่าพ่อบ่ได้ดอก
ได้มาแต่ทางอาจารย์บ่พ่อ
เออ
ได้มาหลายงวดอยู่บ่
นี่หลายงวดอยู่
เออ
งวดนี้มันสิเป็นจังไดซั่นล่ะ ว่า 79 ละงวดนี้มันแม่นบ่ซั่นล่ะ
ฟังไว้เบิ่งไว้นะพ่อเนาะ
เบิ่งซะเกิน หาบ่แม่น
ฟังไว้เบิ่งไว้
เออ แต่ผู้เว้าอยู่นี่ก็บ่ถือจักเทื่อดอก
<laughs> ได้มาอยู่หังบ่เอาบ่
บ่เอา
ได้มาอยู่หังบ่เอา เออ
ได้มาอยู่ หั่นบ่เอา
เอาแล้วพ่อบอกมักตัวใดมื้อนั้นเห็นบอกผม
งวดนี้ว่ามัน 79 นั่นล่ะ
งวดนี้ 79
เออ นั่นบ่ทันแน่นอนดอก จ่อๆ มื้อพุ้นล่ะ
อืม
มื้อวันที่ 29 เพิ่นสิบวงสรวงอยู่ภูไม้ฮัง
อ๋อ ครับผม
เพิ่นอาจสิลง โอ้ งวดนี้ 79
79 ตัวเดียว
เออ
พี่น้อง เอา บ่หลายคู่ดอก
เรื่องงวด 58 งวดมันออก 58 ก็ว่ามันสิแม่น 59 แล้วมันเห็นแม่น 58
งวดเมื่อกี้นี่เตี้ย
เออ
แต่งวดเมื่อกี้เพิ่นได้มา 64
64 ตัวเน้น
งวดนี้ 79
งวดนี้ 79 แต่ว่าก็บ่ทันมั่นใจ
เอา แต่ว่าถ้าหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพ่อเนาะ เออ ท่านผู้ชม หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ที่ว่าเปิดตัวได้อพี่น้องเด้อ
เออ
หาเขาหาหยังมานะ ก็จะได้มาหาพ่อไส้แหละ แต่ว่าพ่อเพิ่นได้มาจากพุ้นละนะครับผม มีที่มา
เออ
เออ นะครับ ก็ได้มาหลายงวดอยู่
เออ
แต่ว่าหางพ่อบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
บ่ได้ซื้อนำเพิ่น
งวดนี้ งวดนี้มักนำเพิ่นบ่ล่ะพ่อ
เอ๊ะ
79 นี่
จักแล้ว
เออ งามอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
คู่เดียวเท่านั้นบ่พ่อ บ่มีสามตัวบ่
บ่ มีเท่านั้นนะ
ให้แต่สองตัว
คันมัน 7 ก็มัน 779 โลดนะ
ถ้ามัน 7 ก็ 779
แม่น
อันนี้พ่อมักบ่ 779 เนี่ย
เออ
หรือเพิ่นให้มาตัวใด เพิ่นให้มา 7
เพิ่นบ่ทันให้ชัดดอก
แต่บอกมาตัวใดที่เพิ่นบอกมาน่ะ
เพิ่นบ่ทันบอก เพิ่นนั่นใบ้มาแหน่จักหน่อย
ใบ้มาแหน่ เออ
มัน เฮาก็เดาไปซื่อๆ นี่ละ บ่ทันได้มั่นใจ
79 นี่ติพ่อ
เออ
เอา ท่านผู้ชม หาได้โชคนำพ่อไส้
เออ
นะครับ ถือว่าเปิดตัว
ถูกไว้ละ หามันนั่นก็อย่าเพิ่มเล่นหลาย
หาลอตเตอรี่ไว้ หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เออ
อ้าวพ่อ ยามเพิ่นให้ เพิ่นให้เทื่อละจักคู่พ่อ
โอ้ย ให้ก็บ่หลายคู่ดิ เพิ่นให้เป็นปัญหา
โอ้ ให้เป็นปัญหา
งวด 50 52 น่ะ เพิ่นเอาฝาบาตรมาโขกหัว โขกหัวผู้ละ 2 บาท พวกนี้เพิ่นตีใส่ 02 ว่าบาตรเนี่ยมันมนคือเลข 0 แม่นบ่
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นตีสองโขกสองเทื่อ ก็เลยใส่ 02 ใส่ 502 มันก็มาออก 52 จังซี้แหม
ครับ
บาดนี้งวดรุ่นมานี่เพิ่นก็มาโขกอีก โขกสามเทื่อ โขกสามเทื่อ บาดนี้ก็ว่ามันสิแม่น 53 ก็ใส่ 53 มันเป็นออก 356 คือ 365 งวดนั้น 356 ที่เนาะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้ได้มา 64 ติพ่อ งวดเมื่อกี้ได้มา 64
งวดว่าหั่นเพิ่นก็บอก 64 ล้นละ
โอ้ เอา งวดนี้
แต่ว่ากับว่ามันสิแม่น 64 ก็ซื้อแต่ 64 เพราะซื้อก็ได้
บ่ได้กลับติพ่อ
บ่กลับ บ่เต็ง
เอา งวดนี้ 79 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พี่น้อง เอา 79 97 ก็กลับตัวไว้นำ เม็ดเดียว แต่สามตัว 779 บ่พ่อ
แม่น
อันนี้พ่อเพิ่นมาถ้าเอาสามตัวก็ 779 เด้อพี่น้องเด้อ
79
อันนี้พ่อเพิ่นก็ได้มานำพุ้นละนะครับ นำอาจารย์นำหยังเพิ่นพุ้นละ
เออ วันที่ 30 พุ้นละ แม่น นั่นจั่งสิได้ตัวเน้นนำเพิ่น
แต่ว่าได้เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน 79
เออ 79 เอาไว้สะเกินท้อง
เออ หาได้โชคนำพ่อทรายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาได้โชคนำเพิ่น เพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้มาหลายงวดอยู่พี่น้อง แต่ว่าพ่อเพิ่นก็บ่ได้ซื้อ
เออ
ได้มาแต่ว่าเห็นมันเข้าดี
ได้มาอยู่
เออ ก็เลยอยากจะลงให้เอฟซี หามักนำพ่อเพิ่นหาได้โชคนะพ่อเนาะ
แม่น
79 ตัวเดียว
เออ 79 ตัวเดียว สะเกินงวดนี้
เอาทีมงานไหนพวกพ่อใหญ่เหย้าเข้าไปบ้านเบิดแล้วบ่
แม่น เขาเพิ่นมื้อนี้เลิกงาน เลิกแต่มื้อวานนี่ละ เริ่ม เพิ่นเขาเมียเฮ็ดอยู่ของไผของมันแล้วเดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องผู้ใดจังจะได้พาไปหาพ่อใหญ่เหย้าอยู่บ้านเพิ่นพุ้นละบัดนี้
เออ พุ้นละ อยู่เฮือนเพิ่นพุ้นละ พ่อใหญ่เหย้า
ทีแรกว่ามาอยู่พี้ว่าจะได้ถามพ่อใหญ่เหย้าเพิ่นนำ มาแล้วเห็นแต่ไอ้พ่อทรายอยู่ผู้เดียว
เออ
เออ โอ้ เพิ่นแล้วหมดแล้ว
เออ
กองกฐิน อันนี้ก็เฮ็ดพร้อมบ่พ่อนี่ เรือนของเก่านี่
เออ เฮ็ดบ่ทันได้ติด
อ๋อ จะติด
เศษกษัตริย์นี่บ่ทันได้ติด
กองกฐินพี่น้อง
โอ้ เขาเอิ้นหยังก็พ่อ เศษกษัตริย์
เศษกษัตริย์
นึกว่าเป็นบั้งไฟ
บ่ละเนาะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
เพิ่นก็สิเอากระดาษมาติด
ค่ะ
เดี๋ยวบัดนี้ติดในวงนี่ละ นี่วง ย่อยยัง
79 ตัวเดียวบ่พ่อ
แม่น
สามตัวที่ 779
779
เอา เดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม เอา ท่านผู้ชมนะ พ่อทรายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 1 ตุลาคม 2568 พี่น้อง เม็ดเดียวนะครับ 79 นะครับ กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สามตัวพ่อเพิ่นว่าเอา 7 ใส่ 779 นะพี่น้อง เป็นแนวทางได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน ฟังเบิ่งก่อน เบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง ถ้ามัก ถ้าถูกใจจังไปหาไว้นะครับ เบิ่งไว้นำเพิ่นก่อน 79 เล่นบ่พ่อทราย
79
เอาพี่น้องนะครับ หาโชคหาหมาน พอได้ยินทีมงานเพิ่นว่าดอกว่า เอ้า พ่อทรายเพิ่นได้มาหลายงวดอยู่เด้ว่าซั่น เพิ่นได้มาเข้าหลายงวดอยู่เด้ งวดเมื่อกี้ 64
ก็มาโสกันอยู่นี่ล่ะ
เพิ่นมาโสกันกับทีมงาน มาคุยกันอยู่นี่แหละกับทีมงาน
อันบ่มีผู้พร้อมจักคน ว่าเพิ่นให้มา 64 นี่เลขว่าซั่น ก็ไปก็เสย ก็เลยบ่ได้ซื้อ
แต่ว่างวดนี้คือว่าคร่าวๆนะพ่อเนาะ
คร่าวๆซะก่อน
คร่าวๆเพิ่นมา 79
เออ
79 นะ ผู้เพิ่นที่ให้มานะครับ โอ้ งามอยู่เด้อนะพ่อเนาะ
เออ
79 เม็ดเดียว สามตัวกับ 779 กลับตัวไว้นำนะพ่อเนาะ
เออ
เอาพี่น้อง เบิ่งไว้ก่อนนะครับ เบิ่งไว้ก่อน จะเป็นจังใด นี่ครับพ่อทรายได้อพี่น้องเด้อ 1 ตุลาคม 2568 เดี๋ยวจังจะพาไปหาพ่อใหญ่ยาวพี่น้อง นะพ่อใหญ่ยาวกะโอ้งวดแม่นเพิ่นกะคักอยู่งวดเดียว 63 เพิ่นนะ
เออ
งวด 63 เพิ่นกะคักอยู่เขาตรงๆนะครับมีเขาไม่หลุดนะพี่น้องนะงวดที่ผ่านมาบ่เขาดอกแต่ว่าก็ไปหาพ่อเพิ่นที่เก่างวดนี้หา
เขาหาว่าเขา
หาเขาหาบ่เขานะพ่อเนาะ
หามันเขาก่อน
แต่วังที่พ่อแต่วังที่ได้มานี่แม่นของเพิ่นอยู่บ่
โอ้ยจะมันหาหกงวดเลยดิ
อืม
แต่งวดใดล่ะแต่ก่อน56
ตั้งแต่งวด50 52เพิ่นก็เข้ามาเนาะพ่อ
เริ่ม50 52พุ่นละ
บัดนี้56 65นี่ก็เข้ามาอยู่บ่
โอ้เพิ่นโกกหัวสองเที่ยเนาะโอ้สามเที่ยงวด
อืม
56 65นี่
อืม
มันก็ตะมันก็ตะพุ่นละตะ52 50พุ่นละมา
เขาจะ52 50พุ่น
ก็มาออก65แม่นบ่
อืม
มา65แล้วก็56
อืม
56แล้วก็งวดว่างหันก็64แม่นบ่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นให้มาจังซี่ล่ะแต่เก่าว่ามัน แต่ว่างวดต่อไปมันสิแม่นบ่
เป็นจังไดเนาะเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้ก่อน มันจะเป็นคือเพิ่นว่าบ่
เออ
คือเบาทว่าแหละพี่น้องได้ยินทีมงานคุณพ่อเพิ่นคุยกันก็เลยมาถามพ่อไส้นะพ่อเพิ่นก็ได้มาจากทั้งพุ่นละนะของเพิ่นก็เข้ามาตลอดอยู่เบิ่งไว้ก่อน
เออ
แต่ว่างวดนี้ก็ได้ยินได้ฟังมาพ่อเพิ่นว่าก็คือ79นี่ละ7997 ตัวเดียวมันบ่พ่อ
เออ
7997 ตัวเดียว
ตัวเดียวเท่านี้
บ่หลายตัว
แต่ว่าก็บ่ทันมั่นใจไปได้ดอกบ่ทันได้ไปหาไม่เพิ่นบ่ทันได้ไปคุยบ่ทันได้คุยกับหมู่
อ่า
หมู่ก็เจ้าผู้ก็ลึงกับเพิ่นพุ่นละ
ผู้ที่เพิ่นลึงกับผู้ที่เพิ่นให้
เออผู้ลึงกับผู้ที่เพิ่นให้อันนี้มันบ่แม่นเรียกกับของ
เออ เลขได้มา
ทางอื่น
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นที่ได้มาจากที่เพิ่น
เออ
ที่เขาเจ้าเขามาหลายงวด
เออได้มานำทีมงานลึงแกนกันนี่ล่ะ
ทีมงานลึงแกนกันที่ว่า เออเอานะครับท่านผู้ชมขอบคุณพ่อไส้ด้วยพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับพ่อ
เออขอบคุณขอบคุณหลายๆ
อะไรห้าได้โชคนะพ่อเพิ่นก็ได้มาจากทีมงานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่เพิ่นลึงเพิ่นแกนผู้ที่เพิ่นให้
เออ
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ฮู้จักเขาเจ้าลึงแกนกับผู้ที่เพิ่นให้มานะครับผม
เออ
หาได้โชคนำเพิ่นนะพ่อเนาะ
เออก็หามันโชค
พอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจึงจะพาไปหาพ่อใหญ่ยาว
เออ
นะครับผม
เออ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขสุขคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ779 79 เม็ดเดียวพี่น้องสวัสดีครับ